วิเคราะห์เจาะลึกทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปคัดเน้นๆโดยเซียนบอมบอลเต็งรับทัศนะและร่วมกิจกรรมฟรีได้ที่ Line ID @bomb88 หรือสแกน QR Code ได้ที่นี่เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เซียนบอมบอลเต็งจะพาทุกท่านมาพรีวิวฟุตบอลที่น่าสนใจนะประจำวันพฤหัสที่ 24 มีนาคมกันนะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้เซียนบอมได้นำมาจากเว็บไซต์ฟุตบอลของทางต่างประเทศ ประกอบกับทัศนะของเซียนบอมเอง เพราะฉะนั้นหากมีข้อผิดพลาดประการใดเซียนบอมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โดยในวันนี้ครับเรามาอยู่กันในช่วงของ FIFA Day นะครับผมตอนนี้ฟุตบอลลีกเนี่ยพักกันหมดนะครับผมเปิดทางให้กับช่วงของฟุตบอลทีมชาตินั่นเองครับ วันนี้ 5 คู่อัดกันไปแน่นๆเลยกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 3 คู่จากโซนเอเชีย และอีก 2 คู่จากโซนยุโรป โดยถ้าไล่เรียงตามเวลานะครับ4โมง10นาทีตามเวลาในประเทศไทยครับจะเป็นออสเตรเลีย เปิดบ้านรับการมาเยือนของญี่ปุ่นครับ6โมงเย็นจะเป็นเกาหลีใต้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอิหร่าน และเวลา4ทุ่มตรงจะเป็นจีนครับผมเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของซาอุดิอาระเบีย ส่วนอีก 2 คู่เวลาตี2:45นาทีนะครับเป็นโซนยุโรปครับอิตาลีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอร์ทมาซิโดเนีย และอีก 1 คู่ครับบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เลยโปรตุเกสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของตุรกี และเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ ก่อนจะไปรับฟังวิเคราะห์วิจารณ์กัน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียนบอมและทีมงานทุกๆ คนด้วยนะครับ โดยเราไปเริ่มกันที่โซนยุโรปกันก่อนเลยนะครับ คู่แรกครับตี2:45นาทีอิตาลีครับจะเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของนอร์ทมาซิโดเนีย ซึ่งในวันนี้จะเตะกันที่สนามสตาดิโอเรนโซบาเบราครับที่กรุงปาเลโม โดยทางฝั่งอิตาลีในฐานะเจ้าบ้านนะครับเข้ารอบมาเป็นที่ 2 ของกลุ่ม C ครับ 8 นัดมี 16 คะแนน ตามหลังสวิตเซอร์แลนด์ 2 แต้มนะฮะเลยต้องมาเหนื่อยในวันนี้ ในขณะที่ทางฝั่งของนอร์ทมาซิโดเนียถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ พวกเขามีผลงาน 10 นัดครับมี 18 คะแนนครับเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มรองจากเยอรมันในกลุ่ม J แต่ถ้าว่าในวันนี้พวกเขาจะไม่มีจอมทัพนะครับจากนาโปลีอย่างเอยิปเอลมัสที่ติดโทษแบนนะฮะเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบ 5 ใบ รวมไปถึงกองกลางอีกหนึ่งรายอย่างทิโฮเมียคอสตาดินอฟที่สะสมใบเหลืองและติดโทษแบนอีกเช่นกัน ในขณะที่ทางฝั่งเจ้าบ้านอิตาลีนะฮะจะไม่มีทางด้านของเจวานี่ดิลอเรนโซเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บ และเช็คสภาพความฟิตของกองหลังจอมเก๋าอย่างเลโอนาร์โดโบนุชชีเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น โดยในวันนี้คาดว่าขุนพลอัสซูรี่ของโรเบโตมันชินีจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นเจียโลจิดอนนารุม่าเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่จะใช้เป็นจอร์โจคิเอลินีจับคู่กับฟรานเชสโกอาคบีแบ็กซ้ายจะเป็นเอเมอร์สันแบ็กขวาจะเป็นอเลสซานโดฟอเรนซีกองกลาง 3 ตัวครับประกอบไปด้วยมาโกเวรัตติ จอร์จินโย และนิโคโลบาเรล่า ส่วน 3 ประสานด้านหน้าวันนี้จะใช้เป็นลอเรนโซอินซิเย่ ชิโรอิโมบิเล่ และโดเมนิโกเบอร์นาร์ดี ในขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนนอร์ทมาซิโดเนียของกุนซืออย่างบลาโกยามิเลฟสกี้จะมาในระบบ 4-3-3 เช่นกันนะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นสโตดิมิเทรฟสกี้เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่จะใช้เป็นดาโกเวลกอฟสกี้จับคู่กับวิซ่ามัสลิว แบ็คขวาจะใช้เป็นสเตฟานริสตอฟสกี้ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นเอสยานอาลีออสกี้ แผงกองกลาง 3 ตัวครับ น่าจะประกอบไปด้วยเอนิสบาร์ดี้ สเตฟาน สปีรอฟสกี้ และอาริยาน อาเดมี ส่วน 3 ประสานหน้าในวันนี้ครับ จะใช้เป็นดาโก เชลินอฟ มิลาน ริสตอฟสกี้ และอเล็กซานเดอร์ ทรัชคอฟสกี้ โดยผู้ชนะของคู่นี้นะครับ จะไปรอเจอผู้ชนะระหว่างโปรตุเกสและตุรกีในวันที่ 29 มีนาคมนี้ ในฝั่งของนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยต้องบอกว่าพลิกเข้ารอบได้แบบเหนือความคาดหมายมากๆนะครับ เนื่องจาก 2 นัดสุดท้ายฮะในรอบแบ่งกลุ่ม พวกเขาชนะรวดเลยนะฮะต่ออาร์เมเนีย 5-0 และต่อไอซ์แลนด์ 3-1 ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเข้าวินได้เป็นที่ 2 แบบพลิกความคาดหมาย ซึ่งถ้าไม่นับนัดที่พวกเขาเจอกับเยอรมันนะฮะแล้วแพ้ไป 4-0 เนี่ย 4 ทีมที่เหลือครับพวกเขาสามารถเอาชนะไปได้ 3 และเสมอไป 1 เลยนะฮะถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ในขณะที่ทางฝั่งอิตาลีเนี่ยถึงแม้ว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบมาได้ โดยที่ไม่แพ้ใครเลยในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่ทว่าเท่านั้นเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายได้แบบอัตโนมัติ โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดในรอบแบ่งกลุ่มของพวกเขาครับเสมอไปถึง 4 และชนะไปแค่นัดเดียวเท่านั้น และถ้ามองย้อนกลับไป 7 นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งได้เป็นแค่ 2 นัดเท่านั้นนะฮะแถมพวกเขายังสามารถยิงประตูคู่แข่งได้ 2 ลูกเพียงแค่ 2 นัดจาก 7 นัดหลังสุดเท่านั้นนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะฝืดสักหน่อยนะฮะในเรื่องของเกมรุก ซึ่งก็มีข่าวออกมาเปรยๆแล้วนะสำหรับโรเบโตมันชินีเนี่ยไม่แน่อาจจะกั้นใจเรียกทางด้านของมาริโอบาโลเตลลี่เนี่ยกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะในรอบหลายปีเลยทีเดียว รวมไปถึงเจ้าเปโดด้วยนะฮะที่ฟอร์มในลาลิก้าลีกกำลังดีตอนนี้นะฮะผมไม่แน่อาจจะได้มาเดบิวต์ในช่วงของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงนี้ก็เป็นได้เช่นกัน และเนื่องจากนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยเป็นประเทศใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย head to head ในการเจอกับอิตาลีเนี่ยถือว่ายังมีน้อยมากๆนะครับ โดยทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันล่าสุดครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อปี 2018 นะฮะสองนัดเจ้าเยือนตอนนั้นเนี่ยเกมเยือนนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยสามารถบุกไปยังเสมออิตาลีได้1-1นะครับแต่ว่าเล่นในบ้านตัวเองก็แพ้ไป 2-3 และโดยส่วนตัวเซียนบอมเองเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจฟอร์มของนอร์ทมาซิโดเนียมากๆเลยนะครับผมที่พวกเขาเนี่ยสามารถหักปากกาเซียนแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมในการเจอกับทีมระดับท็อป 10 ของโลกนะครับ2นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาก็แพ้เละเหมือนกันนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ต่อเยอรมันไป0-4 และย้อนกลับไปอีก 1 นัดนะครับก็จะเจอกับเนเธอร์แลนด์พวกเขาก็แพ้ไป0-3 อีกเช่นกันในศึกฟุตบอลยูโร ดังนั้นถ้าว่าตามสถิติแล้วเนี่ยนอร์ทมาซิโดเนียควรจะต้องแพ้อิตาลีด้วยสกอร์มากกว่า 2-3 ลูกเลยนะฮะแต่ถ้าจะว่ากันแบบตรงไปตรงมาเนี่ยฟอร์มช่วงหลังของอิตาลีมันฝืดซะเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะ 2 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาทำได้แค่เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ในบ้านของตัวเอง และบุกไปเสมอกับนอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะฮะไป0-0 ซึ่งไอการพลาดท่าเสมอกับคู่แข่งรองบอลไป 2 นัดนี่แหละฮะมันทำให้พวกเขาเนี่ยต้องมาเหนื่อยในรอบนี้ ส่วนตัวเองยังไงเชื่อว่าระดับอิตาลีนะครับผมเป็นถึงแชมป์ฟุตบอลยูโร 2020 เนี่ยน่าจะผ่านนอร์ทมาซิโดเนียในรอบนี้ได้นะครับดูแล้วจะไม่น่าตายในนัดนี้แหละ ค่อยไปว่ากันอีกทีในนัดหน้าที่เจอกับโปรตุเกสหรือตุรกีเนี่ยอันนี้ไม่แน่นะครับแต่ถ้าว่าด้วยแรงต้านที่มันเปิดมาสูงซะเหลือเกินถึง 2 เสาไฟฟ้านะฮะผมมองว่ามันเยอะเกินไปนิดนึงนะครับนอร์ทมาซิโดเนียถึงแม้ว่าจะไม่มีเอจิปเอลมาสนะแต่ว่า โดยรวมครับระบบทีมของพวกเขาถือว่าใช้ได้นะฮะแล้วก็พวกเขาเนี่ยน่าจะมาเล่นเกมรับแบบเหนียวแน่นเลยนะฮะประกอบกับอิตาลีเนี่ยเกมรุกไม่ค่อยจะคมกริบอยู่แล้วเท่าไหร่นะฮะพึ่งแค่ชิโร่อิโมบิเล่ซึ่งยามเล่นทีมชาติก็ไม่ได้เล่นดีเหมือนกับการเล่นให้กับสโมสรด้วยนะฮะผมมองว่านัดนี้อิตาลีคงชนะแบบเฉือนๆนะฮะ 1-0 หรือสุดเหยียดจริงๆเลยนะฮะอย่างซวยคือ 2-0 ประมาณนี้นะครับซึ่งมองว่าแต้มต่อที่มีอยู่มันก็เพียงพอที่จะทำให้นอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยเอาตัวรอดได้นะฮะสำหรับแฟนบอลเฉพาะกิจเพราะฉะนั้นนัดนี้เซมบอมขอเชียร์หมดใจให้กับนอร์ทมาซิโดเนียครับและอีกคู่หนึ่งเตะเวลาเดียวกันเลยนะครับผมโปรตุเกสจะเปิดสนามเอสตาดิโอโดดรากาวครับของปอร์โตรับการมาเยือนของตุรกีโดยฝั่งเจ้าบ้านโปรตุเกสนะครับผลงานเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม A นะฮะ8นัดมี17คะแนนและพวกเขาเนี่ยมีผลงานดีที่สุดด้วยนะฮะในบรรดาทุกทีมในรอบนี้ในขณะที่ทางฝั่งตุรกีนะครับผมพวกเขาเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม G นะฮะ10นัดมี21คะแนนผลงานถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะฮะเป็นรองเป็นแค่เนเธอร์แลนด์แชมป์กลุ่มเพียงแค่เท่านั้นซึ่งวันนี้ทีมเยือนถือว่าโชคดีมากๆเลยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่ตัวเดียวเลยนะฮะในขณะที่ทางฝั่งเจ้าบ้านจะไม่สามารถใช้งาน2ผู้เล่นอย่างจาวกันเซโลและเรนาโตซันเชสได้นะฮะเนื่องจาก2ผู้เล่นรายนี้สะสมใบเหลืองครบตามโควต้านัดนี้แบนเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงรูเบนเนเบสครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บอีก1ตัวเช่นกันโดยคาดว่านัดนี้ขุนพลฝอยทองของเฟอร์นันโดซันโตสจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นรุยปราติซิโอเซนเตอร์ฮาฟคู่ครับจะเป็นเตียโกยาโลจับคู่กับโฮเซฟอนเต้แบ็กซ้ายจะเป็นราฟาเอลเกเรโรแบ็กขวาจะเป็นเดียโกดาโลส่วนแผงกองกลาง4ตัวครับประกอบไปด้วยเดียโกโชตา จามูตินโย วิตินยาและเบอร์นาโดซิลวาส่วนคู่หน้าครับจะใช้เป็นจาเฟลิกซ์เล่นร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดขณะที่ทีมเยือนตุรกีของกุนซืออย่างสเตฟานคุนส์จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นอูกุซานชาคีจากทรัพซอนสปอร์คู่เซนเตอร์ฮาฟจะใช้เป็นเมรี่เดมิราวจับคู่กับคากลาโซยุนชูแบ็คขวาจะเป็นเซกี้เซลิกและแบ็คซ้ายจะเป็นคาเนอร์เออร์กินกองกลางตัวรับ2ตัวจะใช้เป็นออคุนโคกชูเล่นร่วมกับเบรัตออสเดมีกองกลางตัวรุก3ตัวจะใช้เป็นอับดุลคาดีโอมือเล่นร่วมกับฮาคานชาฮาโนกลูและคาเรมอักเทอร์โคกลูส่วนหน้าเป้าจะใช้เป็นบูรักยูมัสผลงานในรอบคัดเลือกของโปรตุเกสนี่ต้องบอกว่าพลาดอย่างแรงนะฮะในนัดสุดท้ายตัวเองเนี่ยเปิดบ้านเจอกับเซอร์เบียถ้าเกิดเสมอหรือชนะนี่จบไปแล้วนะฮะแต่กลายเป็นว่าดันไปแพ้คาบ้าน1-2ซะงั้นนะครับจำไปจนวันตายเลยสำหรับลูกยิงของทางด้านของอเล็กซานเดอร์มิโตรวิชในนาทีที่90รวมถึงนัดก่อนหน้านั้นที่พวกเขาบุกไปทำได้แค่เสมอกับไอร์แลนด์0-0อีกด้วยนะฮะจะบอกว่า2นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยทำให้โปรตุเกสต้องมาตกอยู่ในที่นั่งลำบากณตอนนี้เลยทีเดียวขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนตุรกีหลังจากที่โดนเนเธอร์แลนด์จ่าฝูงของกลุ่มเนี่ยถล่มไป6-1นะครับ4นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยพวกเขาก็สามารถขุดฟอร์มเก่งขึ้นมาได้ด้วยการเสมอกับนอร์เวย์1-1ครับหลังจากนั้นชนะ3นัดรวดเลยนะฮะต่อลัตเวียยิบรอตาและมอนเตเนโกร ซึ่งจุดเด่นของเขาก็คือเกมรับที่เหนียวแน่นนั่นเองนะฮะผมเกมเยือน 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับคือแพ้ต่อเนเธอร์แลนด์6-1 เท่านั้น นอกนั้นเนี่ยชนะรวดทั้ง 4 นัดเลย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้4นัดที่พวกเขาชนะเนี่ยเป็นการชนะทีมอ่อนทั้งนั้นนะฮะไม่ใช่ทีมระดับท็อปๆอย่างโปรตุเกสนะและที่น่าเป็นห่วงนะครับนั่นคือผลงานของพวกเขาในรอบคัดเลือกเนี่ยเสียประตูเยอะที่สุดเป็นอันดับ2นะฮะนั่นคือ 16 ลูก รองจากยิบรอตาเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับมันน่ากลัวนะฮะเพราะว่าโปรตุเกสเนี่ย6นัดหลังสุดที่พวกเขาเล่นที่สนามของปอร์โต้ครับพวกเขาชนะ 5 นัดรวดเลยนะฮะแถมยังสามารถยิงถล่มคู่แข่งได้ด้วยสกอร์ห่างเกิน 3 ลูกทุกนัดอีกด้วย ซึ่งในวันนี้เนี่ย CR7 คริสเตียโน โรนัลโดครับที่ยิงในนามทีมชาติไปแล้วทั้งหมด 115 ประตูนะฮะก็จะลงล่าตะข่ายด้วยเช่นกัน โดยขุนพลฝอยทองเนี่ยตั้งความหวังไว้สูงมากนะครับในการที่จะผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายมาได้โดยตลอดนะครับผมในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา อีกทั้งการพ่ายแพ้ต่อเซอร์เบียในนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะฮะเป็นการพ่ายแพ้ในบ้านของตัวเองครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 14 ปีเลยทีเดียวนะฮะซึ่งถ้ามองจากสถิติทั้งหมดแล้วครับโปรตุเกสค่อนข้างจะดีกว่านะฮะผลงานในรอบคัดเลือกก็ดีกว่าตุรกีเสียประตูเยอะด้วยนะครับประกอบกับทางด้านโปรตุเกสเนี่ยก็เป็นทีมที่ยิงเยอะเช่นกัน อีกทั้งการเล่นในสนามรังเหย้าที่สโมสรของปอร์โต้เนี่ยพวกเขามักจะได้ผลงานที่ต้องการอยู่เสมอ และที่สำคัญนะครับผลการเจอกันของทั้งสองทีมหรือ head to head นั่นเอง ถึงแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยในนัดกระชับมิตรโปรตุเกสเนี่ยจะพ่ายต่อตุรกีมา1-3ก็ตาม แต่ถ้ามองโดยภาพรวมแล้วนะฮะ8นัดหลังสุดที่เจอกันครับโปรตุเกสทำได้ดีกว่าอยู่ที่ชนะ 6 และแพ้ 2 ซึ่งถ้าเกิดเป็นการเจอกันแบบเกมอย่างเป็นทางการนะฮะเป็นเกมที่มีความหมายอย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือว่าฟุตบอลยูโรอะไรประมาณนี้เนี่ยโปรตุเกสจะทำได้ดีกว่าตุรกีอยู่เสมอเลยนะครับเชื่อว่ารูปเกมโดยรวมเริ่มต้นมาแล้วตุรกีอาจจะพอสู้โปรตุเกสได้บ้างนะฮะมีหือมีอือบ้างแต่ถ้าเกิดบทกันไปยาวๆ90นาทีครับผมมองว่าด้วยเกรดนักเตะของโปรตุเกสที่ดีกว่า ประกอบกับการได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะฮะและพวกเขามีความมุ่งมั่นอย่างมากมีความเก๋าเกมฮะในการเล่นเกมที่มีความกดดันแบบนี้เชื่อว่าโปรตุเกสเนี่ยมีดีพอที่จะสามารถเอาชนะตุรกีได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลุ้นลูกที่2น่าจะมีโอกาสกว่านะครับผมนัดนี้เชียร์เจ้าบ้านโปรตุเกสนะครับคราวนี้เราข้ามฟากมาที่ทวีปเอเชียของเรากันบ้างดีกว่านะครับผมตอนนี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกำลังเข้มข้นมากๆเลยนะฮะจะได้รู้แล้วว่าใครจะสามารถผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์และเป็นตัวแทนของเอเชียไปได้นะครับเริ่มต้นที่คู่แรกครับแต่เวลา 4:10 น.กันเลยดีกว่าถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำทวีปเอเชียเลยนะฮะออสเตรเลียจะเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งทั้งสองทีมนะครับตัดกันโดยตรงเลยนะฮะตอนนี้ออสเตรเลียเนี่ย8นัดมีอยู่15คะแนนนะครับชนะ4เสมอ3แพ้1ส่วนฝั่งญี่ปุ่นนะครับอยู่อันดับ2ของกลุ่มด้วยผลงาน8นัดมี18คะแนนนะฮะชนะ6แพ้2ซึ่งถ้าขุนพลออสซี่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ในวันนี้นะฮะพวกเขาจะแซงขึ้นเป็นรองจ่าฝูงทันที ซึ่งนอกจากนี้แล้วยังไปกระทบกับจ่าฝูงซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกได้แบบปลอดภัย 100% แต่ถ้าคู่นี้จบลงด้วยการเสมอหรือว่าจบด้วยชัยชนะของญี่ปุ่นนะครับจะทำให้จ่าฝูงอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ในทันทีเลยนะฮะโดยในวันนี้ขุนพลซามูไรบลูจะได้มายะโยชิดะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะยังคงไม่มีทาเคฮิโร่โทมิยาสึนักเตะจากอาร์เซนอลที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่รวมไปถึงด้านของยูยะโอซาโกะและฮิโรกิซากาอิอีกด้วยนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บเช่นกันส่วนฝั่งขุนพลซ็อกเกอรูเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานทางด้านของเครกกูดวินและทางด้านของแจ็คสันเออร์วินได้นะฮะเนื่องจาก2ผู้เล่นรายนี้ครับมีผลตรวจโควิดเป็นบวกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตามกฎของฟีฟ่าพวกเขาสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้นะครับผมโดยเอาทางด้านของเบนโฟลามี่และเคนเนตดักเกิลเข้ามาแทนนอกจากนี้แล้วผู้จัดการทีมของพวกเขาอย่างเกรแฮมอาโนยังติดโควิด -19 อีกด้วยนะครับไม่สามารถลงมาคุมทีมข้างสนามได้ในวันนี้เช่นกันทางฝั่งเจ้าบ้านออสเตรเลียต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่หลังพิงฝามากๆนะครับหลังจากที่ 5 นัดหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนั่นคือการชนะเวียดนาม 4-0 นอกนั้นอีก 4 นัดที่เหลือครับแพ้ญี่ปุ่น 1-2 แล้วก็เสมอต่อจีนซาอุดิอาระเบียและโอมานในนัดล่าสุดอีกด้วยซึ่งแตกต่างจากทางญี่ปุ่นมากนะครับที่ผลงาน 3 นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง 2 นัดนะฮะดูเหมือนจะเป๋แล้วแต่หลังจากนั้นพวกเขาชนะ 5 นัดรวดติดต่อกันเลยนะครับไล่ตบเรียงมาเลยนะฮะตั้งแต่ออสเตรเลียเวียดนามโอมานจีนรวมถึงซาอุดิอาระเบียในนัดล่าสุดซึ่งนักเตะแดนอาทิตย์อุทัยมีความมุ่งมั่นจริงๆนะฮะที่จะสามารถผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่นับตั้งแต่ปี 1998 ที่ฝรั่งเศสเนี่ยพวกเขาเข้ารอบฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกครับและเข้าร่วมฟุตบอลโลกมาทุกครั้งตลอดจนถึงปัจจุบันซึ่งเซียนบอมดูแล้วเนี่ยญี่ปุ่นอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับนอกจาก 5 นัดหลังสุดพวกเขาจะชนะรวดทุกนัดแล้วเนี่ย4 นัดหลังสุดนะครับที่พวกเขาชนะเนี่ยคลีนชีททุกนัดเลยนะครับผมทั้งที่เจอกับเวียดนามโอมานจีนและซาอุดิอาระเบียครับพวกเขาไม่เสียประตูเลยแม้แต่นัดเดียวแถมระบบทีมโดยรวมก็ถือว่าดีอีกด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าออสเตรเลียจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะฮะรวมไปถึงสภาวะร่างกายที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่แบบนักเตะสไตล์ยุโรปแต่ผมมองว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังดูดีกว่าและมีความมุ่งมั่นมากกว่านะครับในเรื่องของแท็กติกซึ่งเซมบอมมองว่าเกมนี้จะออกมาสูสีและสนุกแน่นอนนะครับแต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนั่นคือผลงาน Head to Head 8 ครั้งหลังสุดนะฮะญี่ปุ่นทำได้ดีกว่าด้วยการชนะ 5 และเสมอ 3 ไม่แพ้ต่อออสเตรเลียเลยแม้แต่ครั้งเดียวซึ่ง 2 ครั้งหลังสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นญี่ปุ่นที่สามารถเอาชนะได้ทั้ง 2 ครั้งอีกด้วยจากที่เซียนบอมเนี่ยศึกษาฟุตบอลเอเชียมาอย่างยาวนานนะครับมองว่าออสเตรเลียเนี่ยค่อนข้างจะแพ้ทางญี่ปุ่นเจอกับญี่ปุ่นทีไรไปไม่เคยเป็นทุกทีนะฮะรวมถึงเกาหลีด้วยยิ่งนัดนี้เนี่ยออสซี่อยู่ในช่วงขาลงนะฮะกลับกันกับญี่ปุ่นที่อยู่ในช่วงขาขึ้นฟอร์มกำลังดีผมมองว่าออสเตรเลียมีโอกาสพังคาบ้านสูงมากๆนะครับหรือเต็มที่ทำได้แค่ยันเสมอกับญี่ปุ่นเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ครับผมเชื่อว่าขุนพลซามูไรบลู จะสามารถบุกมาเสมอออสเตรเลียได้เป็นอย่างน้อยนะฮะและเปอร์เซ็นต์เสมอจะสูงที่สุดแต่ถ้าจะมีผู้ชนะทีมใดทีมหนึ่งยังเชื่อว่าญี่ปุ่นจะสามารถมีโอกาสมากกว่าออสเตรเลียนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้เซมบอมขอเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนทีมชาติญี่ปุ่นนะครับและอีกคู่หนึ่งนะครับเตะในสายเดียวกันเลยเวลา 4 ทุ่มตรงทีมชาติจีนที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะฮะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างซาอุดิอาระเบียที่ต้องเก็บแต้มให้ได้เพื่อเซฟตัวเองนะฮะในกรณีที่ออสเตรเลียชนะญี่ปุ่นในช่วงเย็นซึ่งเจ้าบ้านมีผลงานในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้ที่ค่อนข้างจะแย่นะครับ8นัดเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้5มีเพียงแค่5คะแนนเท่านั้นนะฮะดีกว่าเวียดนามเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนั่นทำให้พวกเขาเนี่ยรั้งอยู่อันดับ5ของกลุ่มในขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนซาอุดิอาระเบียครับผลงาน8นัดชนะ6เสมอ1และแพ้1นะครับมี19คะแนนโดยพวกเขาตอนนี้เนี่ยเข้าใกล้ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์เข้าไปทุกทีแล้วแต่ถ้าว่าในตอนนี้พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานแบ็คขวาตัวหลักอย่างซุลตานอัลกานัมนะฮะรวมไปถึงเซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างอาลีอัลบูลาฮีที่มีปัญหาการบาดเจ็บได้รวมไปถึงยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของกองหน้าอย่างซาเล่อัลเชรีที่ซัดไปแล้ว3ประตูในรอบคัดเลือกนี้อีกด้วยในขณะที่ทางฝั่งทีมชาติจีนจะไม่สามารถใช้งาน2กองกลางอย่างชงกัวฉีและหัวชีหาวได้นะฮะเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บแต่ว่าในรายของอู่เลยครับกองกลางจากเอสปันยอลพร้อมลงสนามในนัดนี้อย่างแน่นอนซึ่งทีมชาติจีนหลังจากที่เปลี่ยนโค้ชเป็นหลี่เซียวเปงนะฮะก็ผลงานยังไม่กระเตื้องเลยนะครับ2นัดหลังสุดครับที่เขาคุมทีมมาเนี่ยแพ้รวดเลยนะฮะต่อญี่ปุ่น0-2 และที่หนักกว่านั้นคือบุกไปแพ้เวียดนาม1-3นะฮะตอนนี้เก้าอี้ร้อนสุดๆทั้งนั้นที่เพิ่งเข้ามาคุมทีมได้แป๊บเดียวแต่แท้ซึ่งรอบคัดเลือกของจีนเนี่ยก็ชนะได้เพียงแค่1นัดเท่านั้นต่อเวียดนามในบ้านของตัวเองนะครับและเสียประตูอยู่ที่เฉลี่ยนัดละประมาณ2ลูกอีกด้วยนะฮะเป็นทีมที่เสียประตูเยอะจริงๆขณะที่ทางฝั่งซาอุดิอาระเบียนะครับผมผลงานในรอบแบ่งกลุ่มถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเก็บได้5คลีนชีทและแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นต่อทีมชาติญี่ปุ่นในนัดล่าสุดนี่เองแต่ถ้าว่าตอนนั้นมันก็ไม่เพียงพอนะฮะที่จะการันตีการเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของพวกเขาได้ซึ่งถ้าวันนี้คู่เย็นระหว่างออสเตรเลียและญี่ปุ่นเป็นใจนะฮะนัดนี้อาจจะไม่มีความหมายแต่ถ้าเกิดสมมติออสซี่เกิดชนะญี่ปุ่นขึ้นมาเนี่ยนัดนี้พวกเขาต้องใส่สุดเลยนะฮะผมอย่างน้อยต้องเก็บให้ได้1แต้มถึงแม้ว่าทีมชาติจีนเนี่ยจะไม่มีลุ้นอะไรแล้วก็ตามนะฮะแต่พวกเขาเนี่ยเล่นในสนามรังเหย้าของตัวเองและเล่นต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขาเองเนี่ยเชื่อว่ายังไงพวกเขาใส่สุดแน่นอนซึ่งในฝั่งของทีมเยือนซาอุดิอาระเบียนี่ไม่ต้องคิดเลยนะฮะพวกเขาเต็มที่แน่นอนในนัดนี้เพราะว่ายังมีลุ้นเข้ารอบอยู่และเชื่อว่าด้วยสปิริตของทีมไม่ว่าผลของคู่เย็นจะเป็นอย่างไรนะครับเชื่อว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยยังเล่นเต็มที่อย่างแน่นอนแต่เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยมี choice ในการที่จะเสมอได้นะฮะเพราะว่าเก็บไปแค่1แต้มเท่านั้นครับพวกเขาก็จะการันตีเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่ได้เปิดเกมรุกเข้าใส่จีนอะไรมากมายประกอบกับพวกเขาเนี่ยมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยนะฮะเป็นทีมเยือนด้วยนะฮะคงต้องเล่นรัดกุมไปก่อนจีนเองก็ไม่ได้ว่าจะคมอะไรมากมายด้วยนะครับยื้อกันไปยื้อมาฮะโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงมากๆทีเดียวเพราะฉะนั้นเกมแบบนี้ผมมองว่าเชียร์เจ้าบ้านดีกว่านะครับนัดนี้เซนบอมแนะนำให้เชียร์ทีมชาติจีนนะครับและคู่สุดท้ายครับเราไปปิดกันที่กลุ่ม A ฮะเตะกันเวลา 6 โมงตรงเจ้าบ้านเกาหลีใต้ครับจะเปิดสนามเหย้ารับการมาเยือนของทีมชาติอิหร่านซึ่งคู่นี้นี่ไม่มีความหมายแล้วนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วลุ้นเพียงแค่ใครจะเป็นแชมป์กลุ่มเท่านั้นเอง ซึ่งในวันนี้ขุนพลโสมขาวจะไม่สามารถใช้งาน 3 ผู้เล่นอย่างชองวูยอง นาซังโฮ และปักซึงโฮได้นะฮะ เนื่องจากมีผลตรวจโควิดเป็นบวก แต่พวกเขาก็ได้เรียกตัวทางด้านของนัมแตฮี โชยังวุก และวอนดูแจเข้ามาเสริมทีมแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ทางฝั่งอิหร่านก็ไม่น้อยหน้านะครับผมโควิด -19 ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีผลกระทบเช่นกันครับ นัดนี้พวกเขาจะไม่มีกองกลางตัวหลักอย่างเมดี้ตาเรมี่นะฮะ โอ้โห ตัวนี้ตัวสำคัญเลย รวมไปถึงซามานกอดดอสด้วยนะฮะที่ติดโควิดนะฮะนักเตะ 2 รายนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ นอกจากนี้ในรายของซาเดกโมฮารามียังโดนใบแดงไปในนัดที่แล้วนะฮะทำให้นัดนี้เขาติดโทษแบนลงสนามไม่ได้เช่นกัน ทั้ง 2 ทีมเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับ พวกเขาเนี่ยชนะกันรัวๆเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งการเจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของอิหร่านก็เสมอกันมาด้วย 1 ประตูต่อ 1 แต่ทางฝั่งของเกาหลีใต้พลาดท่าเล็กๆนะครับ เพราะว่านัดแรกเนี่ยทำได้เป็นแค่เสมอกับอิรักไปในบ้านของตัวเอง แต่ถึงกระนั้นทั้ง 2 ทีมก็กอดคอกันผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะว่าไปเนี่ยความหมายของเกมนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เพราะว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยเข้ารอบไปแล้วอย่างที่บอกไป แต่ถ้าว่าในฝั่งของเกาหลีใต้เนี่ยอาจจะมีความหมายเล็กๆอยู่นิดนึงนะครับ เนื่องจากสถิติ head to head 12 ครั้งที่เจอกันครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างเกาหลีใต้จะไม่เคยเอาชนะอิหร่านได้เลย แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ 12 ครั้งที่เจอกันหลังสุดเสมอ 7 และแพ้ไปถึง 5 นะฮะ โดย 3 ครั้งหลังเนี่ยเป็นการเสมอรัวๆกันเลย 3 นัดติดต่อกัน โดยชัยชนะนัดล่าสุดที่โสมขาวมีเหนือต่ออิหร่านเนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงปี 2011 เลยทีเดียวนะฮะ ก็ยาวนานกว่า 10 ปีมาแล้ว นัดนี้ต้องมาดูนะฮะว่าใครจะเหนียวกว่ากัน ใครจะคมกว่ากันครับผม เพราะว่าเกมเนี่ยมันทันกันแน่นอน อิหร่านเนี่ย3นัดหลังสุดนะฮะ นอกจากชนะรวดทุกนัดแล้วเนี่ยยังสามารถเก็บคลีนชีทได้ทุกนัดอีกด้วยนะฮะ เหนือทางด้านของซีเรีย อิรัก และทางด้านของ UAE ในขณะที่ทางฝั่งเกาหลีใต้เนี่ย 6 นัดหลังสุดฮะ พวกเขาชนะรวดไม่พอครับ ยิงไปถึง 21 ลูกฮะ ยิงเยอะมากๆ และเสียเป็นแค่ลูกเดียวเท่านั้นเอง โดยทัศนะของเซนบอมนะครับ มองว่านัดนี้เนี่ยคงเล่นแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะฮะ แต่ว่าทางฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยดูแล้วน่าจะมีความเป็นมืออาชีพมากกว่าเล็กๆนะฮะ เนื่องจากผู้เล่นหลายรายเนี่ยก็เล่นอยู่ในลีกยุโรปดังๆมากมาย รวมไปถึงพวกเขาเนี่ยมีปมในใจครับที่ไม่เคยเอาชนะอิหร่านได้เลยในช่วงหลังๆนี่เองฮะ 12 นัดหลังเนี่ยอย่างน้อยพวกเขาไม่เคยชนะอิหร่านได้เลย ดูแล้วเนี่ยนัดนี้เป็นโอกาสที่ดีนะฮะ พวกเขาเล่นในบ้านตัวเองด้วย และอิหร่านดูแล้วก็คงไม่ได้มาใส่สุดด้วยนะ เนื่องจากเข้ารอบไปแล้วคงเก็บตัวซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้ฮะเล่นในบ้านของตัวเอง ท่ามกลางแฟนบอลของตัวเอง และต้องการที่จะเอาชนะอิหร่านให้ได้ เพื่อที่จะทำสถิติ head to head ให้มันดีขึ้นนะครับ ดูแล้วนัดนี้เกาหลีใต้เนี่ยมีแรงจูงใจในการที่จะเล่นได้มากกว่าอิหร่าน เพราะฉะนั้นนัดนี้ครับเชื่อว่าเกาหลีใต้น่าจะมีดีพอที่จะเฉือนเอาชนะอิหร่านไปได้แบบเฉียดฉิวนะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้ครับมองว่าให้เชียร์เกาหลีใต้น่าจะมีลุ้นกว่าครับ และสรุปทัศนะทั้ง 5 คู่ในคลิปนี้ของเซนบอมนะครับมาสรุปกันครั้งหนึ่งคู่ที่ 1 ครับ เชื่อว่าทางด้านของนอร์ทมาซิโดเนียฮะจะไม่แพ้อิตาลีเกินกว่า 2 ลูกนะครับ เล่นเหนียวแน่นอย่างนี้ไม่น่าแพ้ขาดเนาะคู่ที่ 2 ครับโปรตุเกสเล่นในบ้านและเก่าเกมมากกว่าในการเล่นเกมที่กดดันครับ เชื่อว่าจะสามารถเอาชนะตุรกีไปได้อย่างแน่นอน มาลุ้นลูกที่ 2 ไปพร้อมๆกันดีกว่า คู่ที่ 3 ครับ มองว่าทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ดูแล้วเนี่ยช่วงหลังๆเล่นดีกว่าออสเตรเลียนะฮะที่ฟอร์มตกลงไป เชื่อว่าน่าจะบุกมายันเสมอ หรือพลิกเอาชนะออสเตรเลียได้ที่บ้านของออสเตรเลียเลยนะครับ คู่ที่ 4 ครับ ทีมชาติจีนถึงแม้ว่าจะตกรอบไปแล้วแต่ซาอุช่วงหลังๆก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถมทำได้แค่เสมอก็เข้ารอบแล้วนะฮะดูแล้วคงไม่ใส่สุดนะฮะโอกาสจบเสมอสูงนะครับนัดนี้เชียร์ทีมรองอย่างจีนดีกว่านะครับและคู่สุดท้ายถึงแม้ว่าเกาหลีใต้กับอิหร่านจะไม่มีผลอะไรแล้วเนื่องจากเข้ารอบไปทั้งคู่ แต่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยดูแล้วอาจจะอยากได้สถิติ head to head ที่มันสวยสดงดงามหน่อยนะฮะหลังจากที่พวกเขาไม่เคยเอาชนะอิหร่านได้เลยในช่วงหลังๆนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วนัดนี้น่าจะสามารถเอาชนะอิหร่านได้นะครับเราทุกท่านที่ฟังคลิปนี้อยู่ชื่นชอบทีมอะไรเชียร์ทีมไหนในค่ำคืนนี้ยังไงคอมเมนต์บอกเซียนบอมกันได้นะครับแต่ส่วนตัวของเซียนบอมในค่ำคืนนี้นะฮะชอบเกาหลีใต้เป็นพิเศษครับรู้สึกแปลกๆว่าเกาหลีใต้เนี่ยน่าจะชนะอิหร่านได้นะฮะยิ่งอิหร่านไม่มีทางด้านของตาเรมีด้วยดูแล้วกลางน่าจะยุบอยู่เหมือนกันนะครับเกาหลีใต้น่าจะเป็นทีเด็ด7ดาวประจำคลิปนี้นะครับผมยังไงขอทุกคนโชคดีมีเงินใช้กันทุกคนในค่ำคืนนี้นะครับ